ครับทักทาย เอฟ ซี ช่องคนอีสานพาม่วนครับเสาร์วันที่ สิบแปด เดือนเจ็ด หกเจ็ดครับฝนตกต่อกันมาตั้งแต่เมื่อวานก่อนแล้วครับตกมาเรื่อยๆแต่เมื่อคืนตกมาถึงเดี๋ยวนี้ท่านหยุดครับน้ำทงไฮทงนานี่ท่วมขาวเบิดครับ งานไทยควายมื้อนี้เลื่อนนะครับ เลื่อนไปจนกว่าฝนจะเซานะครับ อ่านี่เป็นคิวของทั้งน้องอ้อยทั้งซ้ำสูงขอนแก่นครับเลื่อนไปจนกว่าสิเซาครับช่วงบ่ายบ่เซากับบ่ทายนะครับเดี๋ยวควายบ่งามครับเดี๋ยวควายบ่งามควายเปียก พื้นที่เพิ่นบ่พร้อมนะครับ แต่ก็เลื่อนไปให้ได้ครับ เลื่อนไปเลื่อนไปรอหันบ่หยุดกับบ่ไทยครับบ่เป็นหยังครับมื้ออื่นก็ว่ากันใหม่คิวมื้ออื่นก็เป็นคิวเป็นคิวใหม่ครับ แต่ว่าต้องรอไปอีกอาทิตย์หนึงนะครับ เพราะว่าจองกันได้คนละมื้อนะครับ ฝากติดตามครับมื้อนี้จะมีหรือบ่มีครับ <laughs> อันมีมาก็ช่วงค่ำๆครับเพราะว่าตอนเช้าถ่ายบ่ได้แล้วครับ เลื่อนไปฝนหยุดจั่งสิถ่ายครับ อยู่ที่เจ้าของฟาร์มครับ ตามสะดวกเลยครับบ่เป็นหยังครับอยู่ไสบ่ถ่ายบ่เป็นหยังครับ โอเคครับฝากติดตามช่อง YouTube คนอีสานพาม่วนครับ